เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมนายดนัยเมืองสมัยจะมา present หน่วยที่ 2 ความรู้เกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูลและการติดตั้งโปรแกรมครับ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของการสื่อสารนะครับ การสื่อสารหมายถึงกระบวนการการถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูลความรู้ต่างๆ ความรู้สึกความคิดเห็น ความต้องการจากผู้ส่งสาร โดยผ่านสื่อต่างๆ ที่อาจจะเป็นการเขียนสัญลักษณ์ หรือการแสดง การจัดกิจกรรมต่างๆ ไปยังผู้รับสารนะครับ ความหมายของการสื่อสารข้อมูลหรือ Data Communication หมายถึง กระบวนการถ่ายโอนและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร โดยผ่านช่องทางการสื่อสาร เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ ต่างๆ เป็นต้น ความหมายของการสื่อสารและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การสื่อสาร คือกระบวนการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนสารหรือระหว่างผู้ส่งและผู้รับโดยผ่านช่องทางการนำสารนะครับ การสื่อสารข้อมูลคือกระบวนการหรือวิธีถ่ายทอดข้อมูล เช่น การใช้คอมพิวเตอร์ที่มักจะอยู่ห่างไกลกัน เครือข่ายของคอมพิวเตอร์ คือกระบวนการถ่ายทอดข้อมูลระหว่างการใช้คอมพิวเตอร์ที่มักมีระยะทางการห่างไกลกัน จำเป็นต้องใช้ระบบสื่อสารโดยคมนาคมนะครับ องค์ประกอบของการสื่อสารประกอบไปด้วย ข่าวสาร ผู้ส่ง ผู้รับ สื่อตัวกลาง โดยข่าวสารนั้น คือสารที่อยู่ระหว่างผู้ส่งและผู้รับ ข้อมูล โดยข่าวสารจะประกอบไปด้วย ข้อมูล คือรายละเอียดต่างๆที่ถูกสร้างและจัดเก็บโดยคอมพิวเตอร์ ข้อความ คือรูปแบบของเอกสารหรือตัวอักษร รูปภาพ คือรูปเป็นกราฟิกต่างๆ เสียง คือรูปแบบของเอกสารที่เป็นคลื่นสัญญาณ ผู้ส่ง เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ส่งข้อมูลที่อยู่ต้นทาง โดยข้อมูลจะต้องถูกจัดเก็บเตรียมเข้าสู่อุปกรณ์ ผู้รับ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่รับที่อยู่ปลายทาง โดยข้อมูลจะถูกจัดเก็บเข้าสู่อุปกรณ์รับข้อมูล สื่อตัวกลาง เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่นำข่าวสารจากผู้ส่งไปให้ผู้รับ เช่น คลื่นวิทยุ คลื่นดาวเทียม หรือขดลวด เป็นต้นครับ ความหมายของการสื่อสารข้อมูล คือการโอนถ่ายข้อมูลหรือการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างต้นทางไปสู่ปลายทาง อุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์นั่นเอง เช่น ซอฟต์แวร์ควบคุมและส่งการไหลของข้อมูลจากต้นทางไปสู่ปลายทาง นอกจากนี้ ผู้รับผิดชอบในการส่งหรือรับข้อมูลตามรูปแบบที่ต้องการเลยครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ